สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูนา ตื่นเช้ามามารดน้ำต้นไม้ค่ะ รดน้ำพืชผักสวนครัวหลังบ้านค่ะทุกคนค่ะ นี่จะเป็นข่าแดงที่หนูนาปลูกไว้รับประทานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะทุกคน ดินก็จะเริ่มแห้งแล้วค่ะ เราก็ต้องมีการมารดน้ำ พืชผักสวนครัวต้นไม้ของเราที่ปลูกไว้นะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้ของเราจ้า นี่เลยค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ ทุกคนค่ะ หนูนาปลูกอยู่ในถังเก่านะคะ ถังน้ำเก่าแบบนี้นะคะ เวลารดน้ำก็จะสะดวกสบายค่ะทุกคน ต้นมะนาว นี่ก็จะเป็นผักแพรวค่ะ ผักแพรวเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่หอม คนอีสานชอบเอาไปใส่ลาบค่ะ ทำได้หลายอย่าง แต่หนูนามีแฟนเป็นคนอีสาน แต่หนูนาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นกับข้าวอีสานแฟนจะเป็นคนทำซะส่วนใหญ่ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือต้นถั่วพูนะคะทุกคน หนูนาก็ปลูกใส่กระถางเหมือนกันค่ะ กระติกน้ำเก่านะคะ หนูนาปาดแล้วก็เอาเม็ดถั่วพูมาโรยปลูกค่ะ นี่เลย ต้นถั่วพู รดน้ำถั่วพูกันค่ะ ค้างถั่วพูค่ะทุกคน นี่เลย กำลังออกดอกใหม่ก็มี เป็นฝักถั่วพูแล้วก็มีค่ะทุกคน ได้ทานแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นใบสะพูหรือผักอีเลิศจ้า ผักอีเลิศ เยื้องๆกับผักอีเลิศก็คือต้นมะปรางค่ะทุกคน มะปรางหวานนะคะ หนูนามีต้นมะปรางหวานหนึ่งต้น ติดติดกันคือตะลิงปิงค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนเห็นเห็นลูกตะลิงปิงไหม นี่จ้า นี่คือต้นตะลิงปิงของหนูนานะคะ นี่เลยค่ะ ต้นเขาไม่ใหญ่นะคะทุกคน นี่เลย นี่ค่ะ ใบชะพูเกิดอยู่ใต้ร่มของต้นมะปรางหวานค่ะ มะปรางหวานหนูนาต้นไม่สูงนะคะทุกคน นี่ก็ข่าเหมือนกันค่ะ หนูนาปลูกข่า ปลูกผักสวนครัวรอบๆบ้านค่ะ ปลูกไว้ทาน ตัวนี้เป็นข่าขาวนะคะทุกคน รดน้ำข่ากันจ้า พืชผักสวนครัวของเราเมื่อได้โดนน้ำแล้วก็จะสดชื่นนะคะทุกคน อากาศเริ่มเย็นแล้ว ต้องรดน้ำช่วยเขาค่ะ มุมนู้นก็มีค่ะทุกคน <laughs> ปลูกรอบๆบ้านเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นกล้วยหอมทองนะคะ หน่อกล้วยกำลังเกิดเลย นี่ค่ะ รดน้ำช่วยเขานะคะ จะได้ขยายพันธุ์เขาได้ค่ะทุกคน กล้วยหอมทอง นี่เลยค่ะช็อตเด็ดของหนูนาที่อยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนี่คือต้นมะปรางไข่ของหนูนานะคะ มะยงชิดอะค่ะ ต้นมะยงชิดค่ะทุกคน เดี๋ยวปีนี้ เขาออกผลผลิตแล้วหนูนาจะเอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทุกปีได้ทานคือหวานฉ่ำอร่อยมากเลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ต้นไม่สูงมากนะคะทุกคน แต่ผลผลิตได้กินทุกปีค่ะ นั่นคือต้นของหนูนานะคะทุกคน หลังบ้านของหนูนา ต้นมะยงชิด มะม่วงค่ะทุกคน กระชาย นี่คือบรรยากาศรอบๆหลังบ้านของหนูนานะคะ ปลูกทุกอย่างที่ทานได้ค่ะ มันคือความสุขค่ะทุกคนค่ะ ความสุขของเราค่ะ ที่เราสร้างขึ้นได้เองเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของหนูนานะคะ นี่คือบริเวณหลังบ้านของหนูนาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ